สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาตะกิด stream อุ้ยผมลิ้นพันครับ วันนี้ผมจะมา stream เกม Free Fire นะครับ เริ่มกันเลย
ทำไมทำไมทำไมต้องให้กูปิดไมค์ด้วย พวกเอาใช่ไหม
กู stream อยู่ แล้วผมก็กำลังจะ ไปเล่นโหมด
ตัวไม่สน
นะครับ เริ่มเลย ไอ้ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น ไฟฮะ โอ้ เสียงรบกวนด้านข้างก็จะเยอะหน่อยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ใครอยากเล่นด้วย อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปให้ ใน ในช่วงหนึ่งในช่วงหนึ่งเดือนหน้านะครับ เราจะไม่ได้ลงคลิปกันนะ
ของคนจากมี
ก็จะลงคลิปไม่เยอะเท่าไหร่
ฮะ
นิดหน่อย แต่ถ้าอยากได้คลิปแบบไหน บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งทำให้แล้วก็ มีอะไรบอกได้ คือผมจะชอบทำคลิปเป็นแบบหนังสั้นอะไรเงี้ย เช่นเออนักบาสค้ายาบ้าอะไรเงี้ย ดะ กูบอกให้มึงทำยังไง เออ ทุกคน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 ทุกคนคน
Double kill.
ถึงผมจะไม่เฟียวฟ้าวแต่ผมแพรวๆแน่เลยครับ
ไม่ต้องด้วย
เราจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ ก็คือการเล่นเดี่ยวกับเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่ว่าง
ไอ้โซน เจ็บ ผมไม่อยาก ไอ้โซนหลังตัวเก้าตัวเก้าตัวเก้า ตัวเก้าก็เลย ไอ้โซนไอ้โซนเดี๋ยวพอจุบคนเด้อ เดี๋ยวพอจุบเดี๋ยวมีสตรีมแล้วบางทีก็บางทีก็ว่าง ใช่สิบบาท จุบจุบกับจุบรถของพี่มันสามารถใช้เกมได้
โอเคครับ แล้วเมื่อกี้ถามว่าทำไมไปไหนมาเมื่อกี้ไม่ว่าง โอเค
บางทีใส่ตีไพ่ไม่ได้ สิบล้านค่ะ
เอาเล่าให้พ่อฟัง เจ้าสูบกระดาษร้อนกระดาษแข็งไหมจ๊ะ กระดาษแข็ง ไปน้องกูบริกินแล้วหนอกหัวเรียบร้อยดี
แล้วขอสตรีมมาด้วยไง
เจ้าของมาแล้วครับ
เอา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 กระดาษให้พ่อก่อนอันนึง
เอา
กระดาษแข็ง
อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะมันกระดาษที่ไหน
พันสุดท้าย
โอ้ย อันนี้
Triple kill.
ห้า
ฟิล์ม
คนดูมึงสามคน ขอแบบพูดด้วยได้ไหม
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรก็ได้ทำอะไร
ตอนนี้ครับยิงคนเริ่มกับคนหนึ่ง
สี่สิบเจ็ดทอนสาม
เรามาไล่ตามคนอื่นครับตอนนี้
มีขายนี่คือ ทอนสามบาท มึงอีกกดเครื่องคิดเลขอีก นี่เป็นไง มีสามบาทก็
ไม่ต้อง
เม็ดสามบาทใช่ไหม
Quadra kill. Dominating.
เลย ออกไป
Unstoppable.
เพื่อนคนเพื่อนคนไม่เล่นเหรอ
ส่วนก็น่าจะโดนยิงตายแล้ว อ่ะ ผมขอจบ อี พี ที่หนึ่งเพียงเท่านี้ครับ